เรียนพี่น้องเลย มีแต่พอน้อยแน่เนาะมันก็เลย
แห้งแน่ติ
พี่น้อง
บ่มื้อนี้บ่มีแดดเด้อใด
มันก็เลยโอ้ปันไดนะ มันบ่พอดอกกองมันไงนะ
ต้องไปซื้ออีกเด้อเนาะ
โอ้โอ้โอ้ระวังดมเด้อ เพื่อขับไปฮอด ฝั่งห้วยพุ่น หาบแรกหาบแรกแข้งมานพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หารุ่นน้ำกันเด้อ สิลุ่งหรือสิล่วงก็อยู่นี่แหละ อ๋อ ท่า มึกเด้อ มีตัวฮะ โอ้ ไม่มีกับไปเหยียบร่ม
หมอออกแน่เนาะ
มาพบมาพ้อกันตอนแรงๆค่ำๆมืดๆคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังว่ามืดปานใดหรอกแต่ว่า อากาศมันบ่มีแดดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแรงเนาะแต่ว่า มืดๆครึมๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอีกรอบเด้อเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันมื้อนี้คือสิบ่ได้เกี่ยวเนาะ คือสิแผนกนักพี่น้องเอ้ยแผนกบัดรอบนี้เนาะ โอ้ คนแล้วทั้งน่ะ บุกจำบึกเลย แมงเชื่อขอมัดเด้อ เพราะว่าเฝ้าลูกอยู่นี่เลยวะ ปะน้องเตอร์กับอัน น้องเซอร์ไว้น้ำไอเตอร์เอ้ยซิมพี่น้องเอ้ยส่วนไอตานอน โอ้แผนกนั้นยืนเจ้าอยู่ <laughs> ยืนเจ้าอยู่ <laughs> บึก บุกเด้อ <laughs> ฝนสิลงเลยได้ <laughs> เอาโมแม่นยังได้เอาตอกลงมาเพิ่มให้ได้ดินี่ เออเราเอาตอกมาส่งได้นั่นน่ะ เออพี่น้องเลยยังลายดีป่ะปะ ยังเหลือสี่ห้า หาให้เนาะยังเหลือสี่ให้หาให้ อันยังบ่ได้มัดพี่น้องเลย โมแห้งปานใดเนาะเพราะว่าบ่มีแดดเด้ ขอแผนกมัดเด้อมันนี่เพราะว่าลูกอยู่ใกล้ยันคนไปฟังนั่นเลยไกลลูกเด้ บ่อยากห่างจากลูกปานใดนะ ให้ตอกป้าใกล้สิเบิดข่อยเอามาเพิ่มให้
จักแค่นั้น
ได้กินน้ำกินในเด้อบ่
โอ้ยคอยทางอยู่
ได้ ข่อยบ่ได้หิวลงมาซ้ำมันนี่คือว่าเห็นหิวลงมาได้กินนี่
เด้อแม่พี่น้องเอ้ย
เลย
คอยทางอยู่นานมา
ทางลุงใหญ่กับลุงจอยเฮาเป็นแผนกคนเนาะ โดยพี่น้องเลย ทางป้าป้าเป็นแผนกมัด ใครเนี่ยอะ
ไก่
แบ่งกับข่อยคนละครึ่ง
ไก่หาบ่ได้
มันไก่ ทางลุงจอยก็สิดีแน่พี่น้องเพิ่นมีล่อสงสัย ไปอัน
ยืมโล่ได้
ไปยืมล่อเนี่ยพอทางวัดมาพี่น้องเอ้ยหารแม่นี่ดิเขาว่าอยู่ คือแบบว่าล่อคนปูนพอเนี่ยพอเพิ่น
ไปยืมมาโล่
เพื่อนใกล้วัดก็ดีแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยมีหยังก็ยืมแต่เนี่ยพอ <laughs> มียังก็เข้าวัดเข้าวัดครึ่งหนึง <laughs> อันนี้ยังเข้าวัดหลายอยู่ดิ อันนี้
เอาหมดเลยบ่
เมียเพราะว่ามียังยืมวัดไปเลยบ่ มาว่าจะใส่นี่
ดีถ้าว่าได้พี่น้องเพิ่นถ้าใกล้เพิ่นมาช่วย
แม่นเนี่ยนะอันนี้ยืนเจ้าอยู่แต่อีบะอีบ่เนาะ ซอยนี่บ่แม่นซอยละล่าเลยพี่น้องเอ้ยคำว่าซอยนี่เนาะ ซอยนี่เพิ่นว่าว่าต่างแล้วแต่เฮาสิให้เพิ่นน้ำใจนะเนาะ
แต่เฮาสิให้
เว้ายากเนาะ
เว้ายาก
เว้ายากสมมุติว่าเว้า50,000หรือว่าแสนหนึงก็ไข่แน่
พอใจเพิ่นเนาะ
อันนี้เพิ่นเว้าเฮาแบบผู้ดีกับเธอนะเพิ่นเว้าว่าแล้วแต่เฮาสิให้น้ำจิตน้ำใจมาซอยกันเพิ่นว่า กลายเป็นว่ายากเลยบาดนี้ ให้น้อยให้หลายก็เฮาก็บ่มีเงิน
บ่มี
บัดให้น้อยก็ย่านบ่พอใจเพิ่น
เพิ่นบัดนี้จะเฮ็ด
อย่าใช่ไปบอกเราอย่าใช่
เขาเจ้าได้มันยังหลายบัดนี้
เข้าวัดพอนี้ต้องห้ามมันติ
ตกนี่มืดๆนะเนาะยันว่า
เฮาก็บ่ปฏิเสธเพิ่นได้บ่นี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาถามเนาะเพิ่นก็แต่ว่าก็ยังบ่ได้ว่าว่าจ้าง แต่เพิ่นก็บอกว่าสิช่วยเลยแล้วก็ฮอดเวลาเลิกแล้วก็เลิกก็แล้วแต่สิให้ประมาณนี้
ให้ผู้ละพันก็ให้เด้เนาะผู้ละพันกีบมันได้ให้เด้
ให้เด้
เบิดอันจูดเทียงกันแล้วบัดนี้เทียงก็อยู่ใกล้ๆครับ
เฮาคนไปนี่ก็ขามห้วยไกล
แม่นพี่น้องเอ้ยเห็นใจเพิ่นจักสิให้เพิ่นซำใดเนาะ
กิโลหนึ่งเนาะได้
กิโลบ่
ได้กิโล
ชองพุ่นจัก
ห้วยได้ ไกลเติบ
กิโลหนึงบ่ปาเตอร์จ้าว่ะ
คิดว่าได้อยู่ได้เนาะ
ค่อยว่าไกลกว่าได้ กว่าได้ป่ะสิชองได้ได
ไกลเติบ
เนาะ
มันไกลเนาะเฮากะพี่น้องเพิ่นก็มาถามไปสิก็คืออันพี่น้องทางใกล้
พุ่น อันเสื้อสีน้ำเงินนั่นก็บ่ได้แม่นแผนกเฮาได้น่ะ
เพิ่นก็ว่า
เพิ่นสิให้5,000กีบเอาบ่เท่า
แล้วแต่แล้ว
ไม่ได้ว่าว่าแล้วว่าน้ำใจน้ำใจชื่อบันให้หน่อยให้พอแห้งได้เนาะ ว่าเจ้าหั่นแหละ แล้วแต่อีกเด้
แล้วแต่อีกแหละที่มันจะเป็นการ
ให้5,000กีบนี่บัดปีกับบ่บาทน้ำกันนะเนาะ
ให้เลยแหละ
ให้เลยแล้วเบิ่งชงนี่
ว่าแต่เราให้อย่างน้อยๆถ้ามันให้เงินคนหน่อย
น้ำนาบ่ได้มัดบ่ได้เกี่ยวว่าน้ำนาเพิ่น
ไม่ได้เกี่ยว
เพิ่นคือจักควมแท้บัดทั้งเฮาบัดจักอยู่ฝนสิตกฟ้าสิฮ้องบัด พากันเกี่ยว
เราเกี่ยวแล้วส่งให้แล้วคนเบิดแล้ว
เออทางเฮาบัดหลายกว่าเราบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้คือจักควมแท้
กันอันนั้นก็แล้วแต่สิ
จักคนก็คนงานมื้อนี้ สี่บ่
สี่เนาะผู้นั้นอัน
แผนกคนสาม
คนนั้นสาม
แผนกมัดหนึ่ง
มัดหนึ่งเป็นสี่
แผนกมัดสิบ่คือสิบ่ละบ่นักซ้ำแผนกคนเนาะพอใช่เราบ่หลายปานใด
โอ้ 5,000แล้วก็ปากนะ
พอดีเว้ายากพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิว่าได้ใด อันเพิ่นมาซอยต่างมาซอยแต่ก็ต่างแล้วแต่เฮาสิให้เพิ่นว่าซั่นเนาะ พอดียากคันว่าเป็นราคาหลักสิบหลักซาวโลดเฮายังว่าให้ถึกพี่น้องเอ้ยแพงหลายเฮาก็คันเฮาบ่ไหวเฮาก็บ่จ้างเพิ่นเนาะคันเพิ่นเว้าราคามาเนาะ แต่อันนี้เพิ่นบ่เว้าหยังเลยเพิ่นจับไม้คันดาวมาเสียบๆเลย
ใกล้กัน
เพิ่นว่าใกล้กัน
ซอยเลยแล้วแต่สิให้
เด้อเจ้าไปหาโดดตีเขาไม่ไปขายให้เราโดด
ญาติอยู่
เอาพี่น้องเอ้ยมา มัดเข่าบาดนี้ แต่เก่านี่มัดเข่านี่สิเป็นแผนกผู้ชายได้พี่น้องเอ้ยแผนกผู้หญิงนี่สิบ่ค่อยได้มัดเนาะ
มีแต่คนอย่างเดียว
ดูมีแต่คนอย่างเดียวบาดนี้ขอเปลี่ยนแผนกได้พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เปลี่ยนกันแล้ว
ขอแผนกอัน
มัด
นั้นก่อนขอแผนกมัดก่อนผู้หญิงกันเนาะ เฮ้ยข่อยบ่มีฮอตบอลสิตั้ง
หรือว่าเฮาขามมันขามหวยเนาะเพื่อชุกล่อสิมันกะ
เข็นล่ออีกได้ขามห่วยมีน้ำเนาะ มันได้อย่างยากแน่พี่น้องเอ้ย ปล่อยน้องเซอร์ไว้ผู้ใดอยู่เทิงผู้พังเด้อเสียงไห้เด้อ
ยังบ่ทันนอนบ่
ยังอยู่ พี่น้องเอ้ย ทางจอยกับลุงใหญ่เพิ่นก็ อันเสือกไปเศร้ามาอยู่
แผนกคน
<laughs> นั่นก็นั่งซะเมื่อยอยู่ นะ
แผนกคนเนาะทางน่ะ
แผนกคนทางนี้แผนกมัดเด้อทางนี้เด้อ ป้ามีถุงมือบ่
นี่
โอ้ เจ้าผู้จักความแท้
โอ้ยตัวนี้ก็ยังแตกไปเลยโพ่งไปเลยน่ะ
ออกไว้มองเดียวเนาะเพิ่นจะได้มาจับง่าย เรียนไปพี่น้องเลย ดีแต่พอน้อยแน่เนาะมันก็เลย
แห้งแน่ติ
แห้งไว้ พี่น้องเลย
บ่มื้อนี้บ่มีแดดเด้อใด
มันก็เลย บ่ปานใดเนาะ
มีแต่ลม กับอันมื้อเช้านี่ก็ฝนเนาะ
ชื่อเรือผ่าตาง
ฝนอยากปล่อยๆผ่าต่างไกลบ่ได้มี
มันแดดสมมุติว่าฝนตกเลยค่ะ
ฝนตกมีผ่าต่างอยู่อันนึงหักคือสิบ่หุ่มเนาะ คือสิบ่พอ
มันบ่พอดอกกองมันใหญ่นะ
ต้องไปซื้ออีกแล้วเนาะ
เก็บไปเบิดทุกคนเลย ซื้อเอารถ อีกจักให้ฟ้าทางนั้นเพิ่นทั้งคนเพิ่นสิหลายกว่าเนาะทางมัดเฮาอีกเดียวสามให้
ยังสี่ให้
สี่ให้
อันเพิ่นตัดเอานะคือสิมัดอย่างยากแน่น้อยนึงเนาะเพราะว่ายังบ่เคยตัด
อย่างใหญ่ติ
<laughs> อย่างยายอยู่
ต้องมีหน่อยเนาะเพราะว่าดึงตอกเนี่ยมันนั่น แน่นมันเจ็บมือ มาใช้ได้ก็เป็นยัง มาร่วมกันด้วย
ผ่อนใหญ่รถติ
พอยังไงด้วย ไหนๆก็ได้ใช้เพื่อนแล้ว <laughs> เอายังไงได้เหรอ
ลาสิ ลาสิบ่ปากน้ำเลยเนาะ
บ่อันใหญ่เขาก็ใช้ล่อเอาเขากะ มาตอกที่บ่พอติ
ตอกบ่หุ่มบ่
บ่แม่นย่านหากระจุ่มน้ำมานะมันฝืด
มันมังๆสักน้อย
เอาไปเช็ดล่อเอา ข้าวบ่แห้งไปปั้นข้าวแค่นี้เนาะรถเข็นรถปั้นเพิ่นแค่นะ
แต่ยามใดเนาะสิได้ปั่นรถก็ลงยัง
ยังบ่ได้
บ่มีทางลง
FC เพิ่นบอกว่าเป็นหยังคือบ่เอารถมาแก้หรือว่าเอารถลงไปเกี่ยวอาจารย์ป้าเว้าดู
อ๋อ ก็คือว่าไปสิได้เนาะทางหน้าเฮาก็มันแบบอะไร คือว่าหน้าเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันเกี่ยวเนาะก็ยังเขียวอยู่
หน้าแหละมันบ่มีทางลง
บ่มีทางลงอยู่ในหน้าเฮาเป็นอยู่ในกลางหมู่เลยเนาะ เลยคนอื่นเขาก็ยังบ่ทันเกี่ยวยังพี่น้องทางใกล้เขายังบ่ทันเกี่ยวแท้
มีทางรถลงเนาะ
ทางรถมงมาบ่ฮอด
กับมันมีห่วยห้องเนี่ยเนาะ
กับมันสิข้ามฟากแน่ก็เลยรถเขาก็สิมาบ่ได้เนาะ
นี่แหละพี่น้องเลย ไปเป็นลูกเคยว่านี่คิดนักอยู่
ลำบากแน่ <laughs> ลำบากแน่
ลำบากนะจักหน่อย
บ่ได้จักหน่อยปานใดแล้ว
หลายเติบแล้ววะ
หลายเติม
เอาลงมือมานี่จักมือแล้วก็เปล่า
สองมื้อนี่บ่
สองมือบ่สามแต่ว่าเจ้า
สองหรือว่าสามสามเนาะ
แต่วันอาทิตย์
สามมื้อนี่เนาะ
แต่วันอาทิตย์
จันทร์อังคารเนี่ยเนาะ
แล้วนะเนาะ
สามแล้ว
มันต้องมีแผนกที่เก็บอีกได้นี่นะ
เออแผนกหนึ่งได้นี่นะ
อย่างยายอยู่
เก็บแผนกหนึ่งมัดแผนกหนึ่ง มาตรงที่ เพิ่น อิหยังเพิ่นตัดเนาะ
เป็นตัด
<laughs>
มือใหม่
มือใหม่
เครื่องตัดกับไม่
มือใหม่ เครื่องตัดกับไม้มือมันก็ตัดกับไม้
คนกับไม่
ก็เลยเป็นสภาพนี่ <laughs> ผู้ตั้งนั้นเป็นหัวควันนะ
หัวควันยัง
หัวควันพรเข่า
ตาย โอ้ยเนาะ อันนี้ให้เพิ่นว่าคนเอาอันนี้นะไป
ฮัลโหลเนาะ
เนาะเพราะว่าคันว่าเสียบอันนั้นมันสิโดน เจ้าคือบ่ห้ามเล่าตอนเราตัดนี่
<laughs> ก็ขึ้นวันเลย
เจ้าคือบ่ห้ามเล่าตอนเราตัดนี่
ก็ขึ้นวันแล้วตัดแล้วไว้เนาะก็เลยให้โอกาสนั่นให้เล่าเลย
ตอนตัดได้แล้วไว้พี่น้องเลยตอนมัดตอนนี้นะมันยากเลย
เฮ้ยมานี่ดาวนั้น
เออมานี่เจ้ากลัวคนตัดเลย
มานี่ดาวมานี่
เทินเจ้าลงใจ มาเลย
เอาไปเขาโลดติ
มาเบิ่งนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย จักหมากจักพวงอยู่ชายบาท
<laughs>
ตาย
มัดใส่กันเลยเนาะ
ว่ามักง่ายให้ง่ายเข้าไอ้น้องไง
หย่งยองเขาเลยติ
ตาย
ส่วนลายจะเป็นเพื่องหลายๆกว่าเนาะ
หัวชาพรกับบาท
<laughs>
โอ้ย แม่น ว้าท้อน้องจอยเอ้ย เจ้าเป็นได้บ่เราชินได้บ่ตอนนี้
ยังอยู่ดอก
ตายยาเด้อบ่นี่
<laughs>
เกี่ยวมือเอาคือเก่าซะเด้อ
มัดสบายแน่ติ
มันสบายไง ตายแล้ว
ต้องมีแผนกฮุบเนาะผู้หนึ่ง
น้องมีแผนกฮุบเด้อ
แผนกฮุบผู้หนึ่งแล้วก็มัดไป พอมัดไปน้ำนี่ก็ฮุบไปน้ำนั่นมันศีรษะเฮียเก่าก็เฮีย
ของปูเราเฮ็ดเอาคาดแก่เลย
<laughs> ยังนักเนาะ ยังนักกว่านี้บ่
หน้าปูเพิ่นบ่
หน้าปูเพิ่น
นี่นะพ่อจังลูกเราเฮ็ดบ่ได้เลยเถอะเนาะหน้าพ่อเรา พาเฮ็ด
เราก็มือใหม่คือกันกับเฮาเนาะ
มันบ่ได้แม่นง่ายคือหมู่เฮ็ดเด้อเนาะเห็นหมู่เฮ็ดง่ายโลดว่าง่ายพี่น้องเอ้ย
<laughs> ทางนั้นเกาหัวอยู่
เมื่อยได้กู สิหนีเมื่อเลยได้
สิว่าเมื่อยังสามให้นึงนี่
เอาก่อนดิ
ใจเย็น
สามให้ก็สามให้โมนนะซับ
<laughs> สิพาหนีปะกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ตายหัวเด้อพี่น้องเอ้ยพวกนี้ วู้ พวกนี้
ในๆก็ซอยก็ซอยให้มันชุดมันนั่นซะ
หมายถึงว่ามันชุดเลยดิ
ชุดๆนะบ่ ซอยให้มันชุดๆซะแบบนี้นะ หนีป้าข่อยก็แล้วแหละแบบนี้
ตายเลยเนาะให้ห้องท้องแตกแล้ว บ่ได้จักตอหอกตอเพื่อง
สิมาปะกันตอนหย่งยองเนาะ แบบนี้ก็บ่ได้ไหวเด้อเฮ้ย ต้องซอยกันก่อน
เครื่องปั่นประตูเด้ ตู้ก็ซื้อเครื่องปั่นมาให้กันนี่เลย
<laughs>
ตายแล้ว กันคอยเห็นตอนเราตัดนี่คอยห้ามตลอดนี่
ก็บ่คิดว่าสิมัดยากปานใดหั้นนะ คิดเบิ่ง
ดิ
คิดเบิ่ง แล้วว่าหนักเติบเนาะ
จุดๆ วันนี้คอยเปลี่ยนไปแผนกคนยังใครก็จักเลย
อย่างน้อยก็ไปเซาเมื่อยอยู่กลางห้วยหั่นเนาะ
เนาะ
<laughs> ปงหาบข้าวไว้กลางห้วยหั่นก็แล้วเลย นั่งเลย
ไปรูดสวยเว้ย
<laughs> พี่น้องคนเฮาก็จะพืดๆเด้อเด้ เมื่อยเลย เต้นเว้น
อยากถอยแล้วบ่
ถอยเลย เมื่อยแล้ว ตั้งแต่เช้า
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาบัดนี้ จนตะเว็นสิตกดิน พี่น้องเอ้ย <laughs> เจองานยุ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วคือเก่าเนาะ ผู้ทางนั้นก็ยังคนบ่เบิด เพราะว่าแผนกคนเฮาน่ะถอยแล้วพี่น้องเอ้ย ถอยทับแล้ว เพิ่นเมื่อยเนาะ เพิ่นว่าหาบไกลแล้วก็หนักเพิ่นว่าเนาะ โดยเอาอีกได้เด้บาด โดนเทแล้ว โดนอันพี่น้องเพิ่นเทแล้ว <laughs> ทางแม่น้องเชอกะ สิเฮ็ดเป็นกองกองไว้แบบนี้พี่น้องเอ้ย ให้ป้ามามัดเนาะ ทางแม่น้องเชอก็สิเป็นแผนกแบบฮุบฮุบเข้ากันนะพี่น้องเอ้ย นี่แผนกอันนี้เฮากะแผนกคนใส่ล้อพี่น้องเอ้ย หาเก็บนำหลังอีกติ เนาะ เพลงก็จักสิเข้าคลิปแม่น้องเชอหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ นาเว้าคำ เว้าคำที่เว้าใส่กับสาวทองนะพี่น้องเอ้ย เปิดเพลงดังดัง เป็นจั่งใดลุงจอย
โอ้ย เมื่อยหลาย
ตาย เมื่อยหลายปะล่ะ บ่ได้ถามมาเมื่อยบ่ <laughs> เมื่อย เมื่อยอยู่แล้ว ฝีมือลุงจอยได้พี่น้องตัดนี่เนาะ ฝีมือใหม่พี่น้องเอ้ย มือใหม่ตัดเนาะ บ่ว่ากัน ยุ่งเหยิงเนี่ยจักหน่อย <laughs> ถึกหมู่ว่า เออ ถึกลึกล้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ อ่ะ พี่น้องเอ้ย มาแผนกหนักแล้วบาดนี้ เมื่อกี้นี่แผนกยุ่ง
พี่น้องเพิ่นยอมแล้ว
พี่น้องยอม <laughs> โอ้ คือจะยอมก็ยอมกันบัดเดียวเลยเนาะ <laughs> บ่ชอเลย
แล้วแต่อ่ะ
ตายแล้วบาดนี้ บ่บอกบ่กล้าก็ไปสั่งลักนี่อยู่เถียงผู้ใดเบิ่ง เมื่ออย่างเชื่อสิหาบข้าวกายไปเลย เฮ็ดแบบบ่จ่ายเงินเพิ่นนะ เพิ่นสิเฮ็ดได้เนาะ
นั่นแล้วถามมันแล้ว
เราไปจูดของเขาเฮาไปยังไงเนาะ เว้าหยอกได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย เบื้องเท่าไรหนาวหลายแท้ หนักเลย หาบแรกซ้ำ
หาบแรกแล้วจึงใช้ลายแน่
โอ้ย มันยังบ่ได้ชินมาวะ แผนกหนัก เมื่อกี้นี่แผนกยุ่ง
<laughs>
อันใดก็บ่ได้ง่ายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาเนี่ยบ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ
มันเบิดไปสักน้อย
ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ แต่ละขั้นตอนว่ามันยุ่งมันยากส่ำใดเนาะ โอ้ย โดย เพื่อสิได้มาเป็นข้าวเป็นเม็ดเป็นแบบเฮามาใส่ติ๊บพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ง่ายคือตอนเฮานั่งกินได้ <laughs> โดยนั่งกินไหนก็ได้เด้ มาป้าให้ข่อยหาบนี่ น้องเชอเลยค่ะ โอ้ เอื้อยครีมมารับบ่ เอื้อยครีมเลิกโรงเรียนน่ะมารับหลานบ่ เอาดีจ้ะพี่น้องเอ้ย ให้น้องเชอเพิ่นเมือรับ น้องเชอเพิ่นเมือนำเอื้อยครีมก่อน เดี๋ยวจะได้คนซอยป้าให้มันเบิดเจนั่นเนาะ แต่คือสิบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกคิดว่าสิแล้วอยู่เนาะ ตอนนี้บ่คิดว่าสิแล้ว <laughs> เออ ไปไป เดี๋ยวเสียบซอยป้าก่อน แผนกเสียบได้ป่ะนี่ <laughs> ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขากล้องกับบ่อยู่ โอ้ บ่ได้อำป้าเลย เอาว่าอยู่ จ้างเห็ดเนาะ โอ้โหแท้ ปานใช้งานมาหลายปี โอ้ย นี่ทำแล้วยังมือใหม่อีก เบื้องไอ้เจ้าวันนี่
นับบ่ 2 4 6 7 เห็นไหมเอาแปดบ่
เจ็ดแล้วบ่
เอาแปดบ่ได้เอาเก้า
2 4 6 8 9 9ใส่มาตาย9 บาท2 9 18 18มาตายแล้ว
คือว่า2 10 เช้าแล้ว
เจ้าก็ไปละ โอ้โอ้โอ้
ระวังร่มเด้อ เพื่อขับไปฮอด ฝั่งห้วยพุ่น
หาบแรกหาบแรกแข้งมานพี่น้องเลย
อ่านเสียงเพลงเขาอันโทรศัพท์เจ้าบ่ได้จ้ะ
เนาะ ไป ย่าดอกมา
ไป
ไปเลย โอ้พี่น้องเลยโอ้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 ลุงตุงนั่งบานนี่ โอเคพี่น้องเลยเนาะ แม่ชื่อกะ นี่แหละ มันสิมีห้วยพี่น้องเลย ขาม หาบขามห้วยเนาะ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเลย หารุ่นน้ำกันเด้อ สิลุ่งหรือสิล่วงก็อยู่นี่แหละ อ๋อท่า มึกเด้อ มีตัวห้ามข้ามนี่บ่ ตัวคือเก่งแท้ อ้ายพักกินข้าวเชยคนงานกะ อ๋อตัวพี่น้องเลย ตกครัวนี่มาเอากันเด้อ โอ้ตั้งเก่งอยู่ดีเนาะพี่น้องเลย มียังกิน เติมพลังบ่ คนงานเติมพลังเลยพี่น้องเลย
เอาเรื่องแปดเรื่องเก้าทั้งนั้นเลย
ตายเนาะมันบ่แห้งคักเนาะ
ละครจากของห้องที่จ้า
กินข้าวกับยัง
ปวดมือ
เติมพลังพอจังสมอยอยู่ ไปไปมากันสิครบแค่นี้บัดนี้ <laughs> ไปรถสาวโชดเจ้านะ <laughs> หนีงานเลยเจ้าเลยเนาะ นี่พี่น้องไอ้เถียงเพิ่นเนาะ กองเข่าเพิ่นก็เต็มตารางเทียง มืดอือคืออยู่ ไปไป ย่างต่อย่างต่อ เสือกกระเซ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขามห้วยขามห้องเนาะมันก็จะยากนะ อึ๊บนาอยู่คนละหม่องละเจพี่น้องเอ้ย มาติ๊กมาต้อยเนาะมาต่อบ่มันบ่ติดบ่ต่อกัน ไปไป
จนค่ำดิ
โอ้ ไม่นี่ก็ไปเหยียบร่ม
หมอออกแน่เนาะ
โอ้ พอคนงานเพิ่นจังหนีพี่น้องเอ้ยมาพี่
หาบเดียวก็ยังอยากหนีเลยบ่
มาพี่รอแล้วเสียไปจังมาพี่ ป้าก่อน ปึ๊บเอา
ใช่
มาพี่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮู้แล้วว่าคนงานหนีย้อนหยัง ป้าเถอะ หาบเดียว <laughs> หาบเดียวรู้เรื่องพี่น้องเอ้ย ถอน <laughs> ถอยเลย ป้าเถอะ ตอนแรกนะว่าคนงานว่าอย่าเผาถอยป้ากันได้วะเนาะ อำแล้วก่อนว่าอย่าทิ่มกันได้วะมันนี่ข่อยสิทิ่มป้าแล้วนี่ป้า
เข้าใจเพิ่นแล้ว
หาบเดียวแม่งเชื่อสิทิ่มป้าแล้วพี่น้องเอ้ยออกฮ้อนบุดๆนี่บ้านี่
พอคนงานจังนี้
อาจสิแม่นอัน หาบแรกพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เลย บาเฮาดูว่านี่ไล่เฮานี่เนาะ ยังบ่ชินพี่น้องเอ้ยต้องหาบสองหาบสามไปเริ่มมึนแล้วบัดนี้ คือสิตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่แม่น้องเชอนี่ครั้งแรกของแม่น้องเชอหาบ ปีที่แล้วเนาะมาหาบอีกที่นึงนี่ มันก็ยังบ่ได้อัน นั้นมันนะพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้วอร์มอะไรกันเนาะยังบ่ได้วอร์มร่างกายไว้
ตกไปอีกจังหาไปจักจังได
พอแล้ว <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยน่าสิไปอีกจักนันหาบแหละเพื่อคำเนาะ แต่ว่าให้แล้วนี่คือสิบ่แล้วพี่น้องเอ้ยยอมมื้อนี้เนาะ
หมดแล้วเลยคำ
โดยเพอคนงานเพิ่นก็หนีปบกินข้าวกินน้ำมาแล้วเมื่อกี้นี่ เฮาก็บ่ได้เอาข้าวลงมาได้เนาะมันก็เลยเพิ่นกินข้าวอยู่เที่ยงเพิ่นน่ะมันใกล้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงแต่น้ำแต่ในเพิ่นน่ะมื้อนี้นะ ผู้ละหาบสองหาบพอนะปะ เอาไว้ได้นอนจุ่ม บ่ได้ตื่นและแมลงนี่พี่น้องเอ้ย เตรียมกองไว้นี่ก่อนเนาะให้ ทางลุงเพิ่นจัดเตรียม อันเป็นกอง ไว้รออันเครื่องปั้นพี่น้องเอ้ย
ผ่าตัง
โอ้ยเนาะฝนตกลงมาเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยผ่าตังมาตุ้มไว้เนาะ
ตังเขาก็มีอันเดียว
มีชูกำลังเป็นกาแฟเด้อปะกินอยู่บ่
แต่มันก็สินอน
ไม่ได้นับเลยนอนเลยติ
พอดีคนเขาแล้วนั่น
ตายเลยเนาะเอาแม่จะปะสีเขียวนะป้ามันไม่ได้เข้มปานใด
เอาตอนแดงแท้
แต่แรงยังเพื่อเอาจะได้นอน ตอนนี้ก็หาโมงแรงเพื่อจะได้นอนก็2-3 ทุ่มก็บัดดิดแล้ว มียังจ้ะ อ่ะคอยเบิ่งอะไรกันจ้ะ ไปพี่น้องเลยเนาะ อีกคนละรอบสองรอบ พอดีนอนม่วน <laughs> เลยโอ้วันนี้ทางบอกคำกับปิดเพลงบัดนี้เนาะ เมื่อกี้นี่แมนเพลงสีขาวอันคลิปแมนเชอร์ไปจัก ยันแมนคันบุเห็นคลิปนี้ก็ยันแมน ปิวแล้วพี่น้องเลย <laughs> เลยไอ้สะสำหรับคลิปนี้แมงเชื่อกะ สิขอตัวลาพี่ลาน้องแล้วเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเลย คลิปนี้กะ ฝากเป็นกำลังใจคือเก่าเนาะ โอ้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  ป้าไปจ่ายเงินคนงานได้บ่
ไปต่อรองเนาะ
ต่อรอง <laughs> ว่าเลยต่อรองเลย เราหามนักได้ต่อรองแล้วเด้ <laughs> เราโตนงานติ โตนก็บ่บอกบ่กล่าวเหรอ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องไอ้ผู้ทางปาเตอร์หรือว่าหามเอานำปาเตอร์ครึ่งหนึ่งบ่ หาปาเตอร์ไปเอา <coughs> คนละครึ่งเนาะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง เดี๋ยวบอกคำมันยังเปิดเพลงแบ่งครึ่งอยู่กินนี่นะ มาปะ คอยหามมาครึ่งหนึ่ง เจ้าไปเอาโลด เสียบมาแล้วคอยสิรัดอยู่ตรงนี้ คอยบ่อยากข้ามขัวนั่นยันตก เจ้าลุยน้ำมาบ่
ลุยน้ำได้บ่
โอ้โห
ยันตกขัว
มา เอา
เปลี่ยนบ่จ้ะ
ปะเลย ทางนั้นนะว่า
อะไร
คอยในใต้ขัวมากินนี่ แข่งชันได้ลอย โย่ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ฮึบ อุ้ย ตาย เจ้าเบาจุ้ย คอยรถนักจุ้ยดิ ไปพี่น้องเอ้ย ฮับอัปเตอร์ครึ่งหนึ่งเนาะ ลาแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้สบายดี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ